แนวทาง 1 กรกฎาคม 2568 นิตยสารเลขเด็ดเบอร์ชัวร์จริงให้เลขเด่นบนได้แก่ 9 จับคู่เลข 2 ตัวคือ 39 และ 69 เลขเด่นล่างได้แก่ 8 จับคู่เลข 2 ตัวคือ 86 และ 80 หมูเซียนชุดปราบเจ้ามือให้ทีเด็ด 1 ตัวเน้นๆคือเลข 3 จับคู่ชุดเลขบนล่างได้เลข 30 31 34 36 37 39 นิตยสารยอดภูตะให้เลขเด่นบนคือเลข 2 จับคู่เลขชุด 23 26 29 และเลข 3 ตัว 523 826 เลขเด่นล่างคือเลข 1 จับคู่เลขชุด 31 61 91 คู่มือสลากรัฐบาลพระเอกตัวจริงให้เลขเด่นบนคือเลข 4 จับคู่เลขชุด 2 ตัวได้แก่ 40 43 46 จับคู่เลขชุด 3 ตัวได้แก่ 483 946 ให้เลขเด่นล่างคือเลข 4 เช่นกันจับคู่เลขชุด 2 ตัวได้แก่ 04 54 84 สิงห์ทองคำให้เลขเด่นบนคือเลข 3 จับคู่เลขชุด 2 ตัวได้แก่ 30 34 37 จับคู่เลขชุด 3 ตัวได้แก่ 934 และ 637 ให้เลขเด่นล่างคือเลข 4 จับคู่เลขชุด 2 ตัวได้แก่ 41 46 49 นิตยสารโชครวยให้เลขเด่นบนล่างคือเลข 3 จับคู่เลขชุด 2 ตัวได้แก่ 32 และ 36 นิตยสารรวยระเบิดให้เลขเด่นบนคือเลข 0 จัดชุดได้เลข 04 07 และ 107 ให้เลขเด่นล่างคือเลข 8 จัดชุดได้เลข 83 และ 86 เลขทรงพลังให้เลขเด่นตัวเดียวเน้นๆได้แก่เลข 3 จับคู่เป็นเลข 2 ตัวได้แก่เลข 33 35 37 และสุดท้ายกระต่ายทองให้เลขวิ่งที่มาชัวร์ได้แก่เลข 0 จับคู่เป็นเลข 2 ตัวได้แก่ 50 70 เลข 3 ตัวได้แก่ 170 ส่วนเลขเด่นล่างได้แก่เลข 4 จับชุดเลขคู่ได้แก่ 46 49